Toyota Vios 1.5E ปี 14 เหมือนกันนะคันนี้นะ คลิปที่แล้วก็เป็นปี 14 นะคะ เป็นปี 14 เหมือนกัน สีขาวเหมือนกันเลย แต่มาให้ดูความต่าง นี่ ซึ่งจอดอยู่ข้างกันนะคะ ลงคลิปส่วนตัวไปให้แล้ว คลิปย่อยไปให้แล้ว ปี 14 เหมือนกันนะ อ่ะ มาดูคันนี้ต่อ ตัวนี้เป็น 1.5E ปี 14 เหมือนกัน แต่ไมล์หลักหมื่นนะคะ ทุกคนจ๋า ตัวนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ส่วนตัวที่แล้วที่ลงไปให้คือไมล์หลักแสน ตัวนั้นไมล์130,000นะ จากราคา 300,000คือหั่นลงมาเหลือราคา 269,000นะคลิปที่แล้วนะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นปี 14 เหมือนกัน 1.5E เหมือนกันเลย ตัวนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 80,000 เท่านั้นนะคะ 80,000 เท่านั้นราคาอยู่ที่ 279,000 ต่างกันนิดเดียวนะคะ ปีเดียวกันต่างกันเพราะอะไร ตัวที่แล้วนะคะ เป็นเดิมของเขาเลย เดิมโรงงานเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยคือเหมือนเจ้าของเขาไม่ได้ใช้ เหมือนเขาไม่ค่อยได้ใช้ และก็ตัวด้านหน้าเนี่ยเขาจะไปเพิ่มไอ้ตัวสเกิร์ตนี้มานะคะ แล้วเพิ่มไอ้เส้นสีแดงนี้มา สเปคเหมือนกันเลยนะคะ สเปคเหมือนกัน ไฟหน้าก็คือได้เหมือนกัน ได้เป็นฮาโลเจนเหมือนกัน กระจังด้านหน้าเหมือนกันนะคะ แต่เพิ่มมาก็คือจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าที่มีเส้นสีแดงตัดให้ ไฟตัดหมอกมีให้ด้านล่างซ้ายขวาเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูล้อ ตัวนี้ตัวล้อได้มาเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 15 เหมือนกัน ยางได้เป็นยางปี 20 21 ประมาณนี้ ล้อแม็กเหมือนกันเลยนะคะ แม็กเดิมของเขานะ แต่ตัวนี้มีเพิ่มเติมก็คือเหมือนว่าตัวเจ้าของเขานะคะ ก็คือเขาเปลี่ยนมานะเขาเปลี่ยนมาให้ก็คือเหมือนเขาแต่งเพิ่มเติมไว้ให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ ด้านบนนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่เดียวกันตำแหน่งเดียวกันคือแก้มข้างของตัวรถนะคะติดตัวคิ้วกันสาดมาให้แล้วทั้ง 4 ประตูนะคะ ติดมาให้แล้ว ตัวกระจกตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านล่างนี้จะเป็นสีดำเป็นเฟรมเดียวกันกับตัวขอบกระจกตรงนี้นะคะ มือจับสีเดียวกันกับตัวรถเลยคือสีขาวนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ราคา 279,000 นะคะสำหรับตัว E ปี 14 นะ ไมล์ 80,000 ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์และกล้องถอยตัวนี้ติดมาให้แล้วนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะ คุ้มมากๆ เพราะว่าเดิมๆของเขาเนี่ยเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าเป็นตัวเดิมของเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ แต่ตัวนี้ก็คือมาพร้อมกล้องถอยมาพร้อมเซ็นเซอร์เลยนะ อันนี้คือติดมาให้แล้วไปดูด้านในกัน ด้านในตรงนี้นะคะพวงมาลัยเหมือนกันเลยพวงมาลัยเหมือนกันไม่ใช่ multifunction นะคะ จอ center ก็คือจะมาประมาณกันเลย ไม่ว่าจะเป็น AUX USB ต่างๆ CD ต่างๆนะคะ เขาก็จะมาเหมือนกันเลยนะ ส่วนตัวด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะให้มา เหมือนรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ ก็จะให้มาค่อนข้างโล่งและเรียบนะ ความเรียบของเขาก็คือเพื่อการมองไปด้านหน้าที่ได้สุดกว่านะคะ มองเห็นได้ชัดเจนเนาะ ไฟตรงนี้ไฟส่องแผนที่ให้มาเป็นไฟสีส้มใช้งานได้ปกติดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะติดกล้องมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็แอร์ center ตรงนี้ก็จะอยู่ในกรอบเฟรมเดียวกันนะคะ ส่วนตัวแอร์ฝั่งนู้นก็จะมีเส้น metallic สี metallic สีเทาเนี่ยตัดมาให้พร้อมกับเฟรม center ตรงนี้นะคะ มาถึงแอร์ฝั่งนี้เลยนะคะ ตัวหน้าปัดโชว์ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์หรือว่าเกจน้ำมันตรงนี้ให้มาค่อนข้างใหญ่และกว้างมองได้ชัดเจนนะคะ ถัดลงมาค่ะ ลงมาตรงนี้นะคะแอร์เป็นแอร์ manual นะคะแอร์ manual ปรับมือเนาะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้านหลังของเกียร์เป็นที่เก็บของให้อีกหนึ่งนะคะ อันนี้โอเค แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะเบรกมือเป็น manual เหมือนกันเนาะและความต่างของคันนี้นะคะ กับคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วเป็นตัวเดิมของเขาเลย เดิมแท้โรงงานเขาจะเป็นเบาะผ้านะ จะเป็นเบาะผ้าเหมือนคลิปที่แล้วนะ แต่อันนี้คือเหมือนเพิ่มเติมมาให้คือสเกิร์ตด้านหน้าให้แถบแดงมาให้นะคะ เบาะให้มาเป็นเบาะหนัง อันนี้คือเบาะให้มาเป็นเบาะหนังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์และกล้องถอยมีกล้องหน้ารถมาให้แล้วด้วยนะคะ ราคา 279,000 ไมล์80,000 ด้วยคันนี้นะ ท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างโทรมาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้เลยนะสำหรับรถคันนี้ ใครสนใจยังไงรถเก๋งพร้อมใช้งานพร้อมส่งตรงถึงหน้าบ้านท่าน พร้อมใช้งานยาวๆได้อีกหลายปี แต่ราคาเนี่ยเหมาะสมมากๆนะคะ ราคาถูกผ่อนถูกนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อยด้วยสำหรับตัวนี้นะ ปี 14 เหมือนกันเลย 1.5e เหมือนกันนะคะ แต่คันนี้ออปชั่นให้มาเยอะกว่า เพราะว่าเขาเพิ่มเติมมาให้แล้วนะคะนี้ไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังให้มาเหมือนกันเลยค่ะ เขาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้แล้วนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเงาๆเลยสำหรับคันนี้ให้มาสวยๆเลยค่ะ ใครชอบเบาะหนังเลือกคันนี้ ใครชอบเบาะผ้าเลือกอีกคลิปที่แล้วที่ลงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ราคาต่างกันนิดเดียวนะคะ ราคาต่างกันนิดเดียว แต่คันนี้ไมล์80,000แต่คันที่แล้วอ่ะไมล์130,000นะคะ คันนี้ไมล์80,000ใครสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระทางด้านหลังนะคะ ให้มาเหมือนกันเลยค่ะ ขนาดไซส์เท่ากันนะคะ ความลึกความกว้างความกุของเขากรุมาเพื่อให้มันมีความลึกเก็บของได้เยอะขึ้น กระจายได้เยอะขึ้นนะคะ ตัวนี้ยางอะไหล่มีมาให้พร้อมนะคะ พร้อมใช้งานนะ ตัวนี้ยางอะไหล่มีมาให้แล้วนะคะ ส่วนในกรอบของกระโปรงท้ายรถนะคะ ฝากระโปรงท้ายรถตรงนี้นะ เราไม่มีรอยขันรอยไขรอยแงะหรือรอยแกะตรงหัวน็อตเลยนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างใดๆ แค่เขาเพิ่มเติมมาเพราะเขาอยากได้ เซ็นเซอร์เพิ่มมา เขาอยากได้กล้องถอย เขาอยากได้ไอ้เส้นสีแดงนี่เพิ่มมา มาพร้อมไฟทับทิมซ้ายขวาทุกอย่างเหมือนกันเลยค่ะ แค่เขาเพิ่มเติมไอ้ตัวเบาะจากเบาะผ้าเขาไปกุหนังมาให้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะ ติดต่อทักแชทเข้ามานะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับป๊อปได้เลยนะ ตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไง มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องค่ะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าเครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมของเขาเครื่องเดิมมาจากตัวรถนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนเราไม่ได้ยกไม่ได้แกะไม่ได้แงะไม่ได้ไขนะคะ อันนี้เม็ดอาร์คทุกอย่างยังคมกริบนะคะ หัวน็อตทุกหัวนะคะคานหน้าตัวกรอบไฟอันนี้ก็คือยังเดิมนะคะ อันนี้เราไม่ได้แงะเปลี่ยนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนการยกการชนการจมน้ำอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ เราคัดรถมาให้แล้วนะคะ แม้จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรถมันปีเยอะจัง อันนี้มันปี 14 แต่บอกเลยว่าถ้าเป็นปีเก่า แต่ถ้ารถไม่พร้อมใช้งานหรือสภาพไม่สวยจริง เราไม่เอามานะคะ อันนี้คือคัดมาให้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะ อยากได้รถเก๋งผ่อนถูก ไมล์น้อยคันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะคะ ไมล์น้อยผ่อนถูก มีเพิ่มเติมออปชั่นมาให้แล้ว ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรเพิ่มอีก คันนี้พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมใช้งานราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเพียงเท่านั้นนะคะ ปี 14 1.5e ไมล์80,000นะคะสำหรับคันนี้นะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อทักแชท add ไลน์ที่ด้านล่างไว้ได้เลยป๊อปทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ คันนี้กับคลิปที่แล้วนะคะ คือคันข้างๆกันนี่แหละ ปีเดียวกันนะคะ รุ่นเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ว่าตัวเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ จะเป็นตัวเบาะผ้าเดิมๆของเขามาเลยนะคะ จะไม่มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ แต่คันนี้เพิ่มเติมออปชันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ มาพร้อมกล้องมองหลัง เบาะด้านในเป็นเบาะผ้า เอ้ย เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะด้านในเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังไปแล้วนะ ตัวนี้คือพร้อมให้ทุกท่านได้ใช้งานกันไปยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้นะคะ vios 1.5e ปี 2014 เลขไมล์80,000 ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ 279,000 บาท ผ่อนไม่เกิน 5,000 อยู่แค่นี้เลยนะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางการติดต่อที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ